วิดีโอที่2แล้วนะคะ หลังจากที่เราเสร็จขนตาไปแล้วนะคะ เราก็จะมาทำขนคิ้วต่อนะคะพี่น้อง ใช้เหมือนเดิมค่ะ กระจกชีนะคะ จะใช้เป็นเบอร์4ค่ะ เบอร์4นะคะพี่น้อง นี่ใช้เป็นตัวนี้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ ต่อไปก็ขนคิ้วนะคะ จะใช้มองกระจกตัวนี้นะคะ จะสะดวกมากกว่าค่ะ ใช้จริงนะคะ ดูสิ <laughs> เลิศไหม นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะพี่น้อง ทาตัวล็อก ทาตัวนี้ไปก่อนนะคะ กาว ที่มันมากับกล่องเลยค่ะ เหมือนคลิปวิดีโอที่แล้วค่ะ เจิดให้ดูแล้วนะคะ ว่ากล่องยังไง ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ก็ กดย้อนดูได้นะคะว่า ของยี่ห้ออะไรนะคะเพื่อนๆ ฝั่งนี้ด้วยนะคะ ฝั่งนี้ด้วยนะคะ ไม่ผมก็ได้เนาะ โอเค น่าจะได้แล้วแหละ ใส่เครื่องนี้ก่อนนะคะ ใส่ลงไปก่อนเนาะ ค่อยมากรีดกันนะคะ ใส่เสร็จนะคะ รอนิดนึงก็ได้ รอนิดนึงนะคะ กรีดขึ้นเลยค่ะ ใช้ตัวเดิมค่ะ ที่มากับเขาเลยนะคะ ที่มาในกล่อง เลยนะคะ ใช้ แปรงฝั่งนี้เลย กรีดขึ้นเลยนะคะ นี่ ง่ายนิดเดียวนี่ แต่งทรงตามใจแล้วนะคะ เลิศไหมแม่ กรีดขึ้นเลยค่ะ ที่กรีด กรีดขึ้นกรีดยาวแค่ไหนก็ตามใจพ่อแม่พี่น้องเลยเด้อค่ะเด้อ สิเอาคิ้วส่วนไหนก็กรีดเอาเด้อค่ะ ประมาณนี้ค่ะ จะเสียประมาณนี้นี่ ให้มันฟุ้งๆ ให้มันฟุ้งๆเด้อค่ะพี่น้อง นี่ ตัวแม่แม่ นี่ค่ะ ของจุดเสียประมาณนี้นะคะ พอได้แล้วพอถูกใจแล้วใช่ไหมคะ หลังจากนั้นก็ใช้เหมือนเดิมค่ะ น้ำยาเบอร์1นะคะ เบอร์1ค่ะ ใส่ลงไป น้ำยาเบอร์1อาจจะมีกลิ่นบ้างนะคะ แต่ไม่ต้องตกใจนะคะ เหมือนน้ำยาดัดทั่วไป เหมือนเดิมค่ะ ระวังอย่าให้เข้าตานะคะ ถึงจะเป็นคิ้วก็ช่างนะคะ อย่าให้เข้าตาเด้อ โอเค ใส่ลงไปนะคะ ใส่อีกค่ะ ฝั่งนี้นะคะ นี่ ใส่ตรงนี้เลยดีกว่า คิ้วฟุ้งฟริ้งนะครับ โอเค หลังจากนั้นนะคะ เราก็ใส่ แรปเลยนะคะพี่น้อง ใส่แรปเลยนะคะ ใส่แรปลงไปนะคะ ใส่แล้วไว้อย่างนี้ อึ๊บ อึ๊บ เพื่อให้เขาอยู่ตัวนะคะ เซตตัว รอนะคะ คงจะใช้เป็นแรปอย่างนี้นะคะ แรปสำหรับ รับอาหารก็ได้ค่ะ แต่ต้องตัดให้มันเล็กหน่อยเนาะ โอเค ใส่เข้าไปแล้วนะคะ ตั้งเวลารอเลยค่ะ เดี๋ยวกลับมาเจอกันอีกทีนะคะ 10 นาทีนะคะ อย่าลืม โอเคค่ะเพื่อนๆ หลังจากที่ครบ 10 นาทีแล้วนะคะ แต่จะใช้ประมาณ 11 นาทีเนาะ เราก็ เอาตัวนี้ออกเลยนะคะ เอาแล็บตัวนี้ออกเลย นี่ค่ะ ออกไปเลย นะคะ แล้วก็ทำความสะอาดค่ะ ทำความสะอาดด้วยคลีนซิ่งนะคะ เห็นไหมคะ อย่าทิ้งไว้นานนะคะ เดี๋ยวคัน เหมือนเดิมค่ะ กระจกชี อย่างที่บอกนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีอาการคัน เพื่อนๆรีบเอาออกเลยนะคะ จะมีรอยแดงนิดนึงแต่ไม่เป็นไร อย่าเกินนี้นะคะ 10 นาทีนี้แหละ ประมาณนี้แหละ เพราะไหมโอเค หลังจากนั้นนะคะ จะใช้เป็นน้ำยาหมายเลข2ค่ะ เป็นน้ำยา ล็อกนะคะ ดัดเสร็จแล้วก็ต้องล็อกนะคะ ล็อกก็ประมาณ 10 นาทีค่ะ โอเค ฝั่งนี้ด้วยค่ะลืม ขนคิ้วอาจจะง่ายกว่าขนตา ขนตาถ้าเกิดทำเองทำได้ทีละข้างนะคะ แต่ขนคิ้วอะทำได้ทั้งพร้อมกันเลย ต้องหลับตานะคะ นี่ เลิศไหมแม่ ฟุ้งเนาะ ผมนี่ก็ได้ โอเคค่ะ 10 นาทีนะคะ เหมือนเดิมค่ะ โอเคค่ะ หลังจากที่ครบ 10 นาทีแล้วนะคะ เจดก็จะมาเช็ดด้วยนะคะ เช็ดออกอย่างนี้เลย สามารถเช็ดอย่างนี้ได้เลยนะคะ เพื่อทำความสะอาดเนาะ cleansing นะคะ อย่าลืม ใส่ cleansing ก่อนนะคะ ใส่ cleansing กันด้วยค่ะ พี่น้อง โอเคนะคะ ก็ทำความสะอาดเนาะ เพราะว่าเราใส่กาวไปมันจะเล่ไงคะ ทากาวแล้วก็ ลงน้ำยาหมายเลข1เนาะ แล้วก็น้ำยาหมายเลข2ทำตามเจดเลยก็ได้ค่ะ ถ้าเกิดไม่เข้าใจก็คอมเมนต์มาได้นะคะ คอมเมนต์ถามได้นะ ตลอดเวลาเลย เดี๋ยวเจิด ถ้าเจิด มีเวลาเดี๋ยวเจิดตอบได้ค่ะเด้อ กดไลค์กดแชร์ให้เจิดน้ำแน่ โอเค หลังจากที่เรา ทำความสะอาดอะไรทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะคะ หลังจากนั้น เหมือนเดิมค่ะ หมายเลข3น้ำยาบำรุงนะคะ หลังจากที่ขนคิ้วหรือขนตาเราโดนทำร้ายจากพวกสารเคมีพวกนี้นะคะ เราก็ต้องบำรุงนะคะ ขั้นตอนบำรุงก็คือทำแบบนี้เลยค่ะ จัดทรงเลยค่ะ อยากได้ฟุ้งแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวจะฟุ้งๆเลยเห็นไหม เลิศไหมแม่ เลิศเนาะ นี่ค่ะ ปุ๊บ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  นี่ค่ะ จุ่มลงไปนะคะ จุ่มโป๊ะจุ่มโป๊ะแล้วก็ ไล่เลย ไล่น้ำยาเลยค่ะ ไล่น้ำยาเลยค่ะ เดี๋ยวนะคะ โอเค ประมาณนี้ค่ะพ่อแม่พี่น้อง อาจจะแดงหน่อยนะคะ เพราะเจิดคิดว่าเจิด ใส่น้ำยานานนานเกินไป อย่าใส่นานนะคะ ไม่เกิน10นาทีนะ เจิดบอกไว้ก่อนนะ ถ้าเกิดมีอาการแบบจี๊ดจี๊ดจี๊ดนี่ เอาออกเลยแล้วก็เช็ดทำความสะอาด แล้วก็ทำขั้นตอนต่อไปเลยนะคะ โอเคค่ะ เสร็จสิ้นแล้วนะคะ จบแล้วเนาะ ถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใดหรือว่าเจิดทำผิดขั้นตอนอะไร อันนี้คือเจิดทำตาม ความเข้าใจของเจิดนะคะ แล้วก็เจิดก็เคยทำมาแล้ว แต่เจิดคือไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ นี่คือมาทำให้เพื่อนๆพี่ๆดูนะคะ ประมาณนี้ค่ะ หลังจากนี้ก็ทิ้งไว้เลยค่ะ วันหนึ่งเนาะ โดยที่เราไม่ได้โดนน้ำนะคะ หลังจากวันหนึ่งข้ามไปแล้วค่อยโดนน้ำก็ได้นะคะ มันจะได้ช่วยบล็อกขนตาให้เราอยู่ได้นานๆนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีคำถามหรือว่าไม่เข้าใจอะไรยังไงน่ะ กดคอมเมนต์ เขียนคอมเมนต์ได้นะคะ เดี๋ยวเจตอบนะคะ ขอบคุณมากด้วยค่ะเด้อพ่อแม่พี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์ต่อเจตน้ำแน่ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย